สวัสดีครับท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน กับผมนายพิชวัฒน์สุวรรณประกิจ เป็นข้าราชการครูยังไม่มีวิทยาฐานะครับ ทำการสอนที่โรงเรียนวัดขวางจังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1ปัจจุบันอายุ 46 ปี อายุราชการ 19 ปี ประวัติด้านการศึกษาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช วิชาเอกสังคมศึกษา รับผิดชอบในการสอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เช่นเดียวกัน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนวัดฝางตั้งอยู่ตำบลบางเขน อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนทั้งหมดในปีการศึกษานี้จำนวนทั้งสิ้น 130 คน มีบุคลากรจำนวน 15 คน นักเรียนโรงเรียนวัดฝางส่วนใหญ่มีฐานะทางครอบครัวที่ยากจน ผู้ปกครองประกอบอาชีพรับจ้าง และบางคนพ่อแม่แยกทางกัน ซึ่งมองว่านักเรียนจะต้องได้รับการช่วยเหลือในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน หรือการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อให้นักเรียนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับปัญหาที่พบในรายวิชาที่นำเสนอ ในการจัดการเรียนการสอนสาระที่ 1 ในเรื่องของศาสนาศีลธรรมและจริยธรรมในหน่วยเกี่ยวกับเรื่องของศาสนพิธีนั้น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พบว่าผู้เรียนได้แต่เรียนรู้เนื้อหาหลักวิชา เกี่ยวกับการปฏิบัติตนขณะประกอบพิธีกรรมในหนังสือเรียน ซึ่งผมมองว่าเป็นการเรียนรู้ที่เป็นการท่องจำไม่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง อีกทั้งผู้เรียนยังขาดความเป็นผู้นำและช่วยเหลือกิจกรรมทางศาสนาอย่างไม่ดีเท่าที่ควร อีกอย่างโดยสภาพทั่วไปวัดฝางและโรงเรียนวัดฝางนั้น ยังอยู่ในพื้นที่อยู่ในแอเรียเดียวกันนะครับ ทางวัดก็จะมีกิจกรรมทางศาสนาอยู่เป็นประจำ อย่างเช่นกิจกรรมทำบุญเนื่องในวันพระ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชาเหล่านี้เป็นต้น จึงอยากที่จะให้ผู้เรียนได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากกว่านี้ โดยการฝึกการเป็นมัคคนายกน้อยในการประกอบศาสนพิธี โดยใช้ทักษะกระบวนการคิด การสื่อสาร การใช้ทักษะชีวิตตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม สำหรับแนวทางแก้ปัญหา เหตุผลการเลือกวิธีการแก้ปัญหาจากกิจกรรมจินตปัญญา ได้โดยสอดแทรกกิจกรรมในการเรียนรู้เพื่อการศึกษานำการสำรวจใคร่ครวญการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ เข้ากับการศึกษาในรูปแบบเพื่อการเข้าใจตนเอง สังคม สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง สามารถเป็นมัคคนายกน้อยและพิธีกรดำเนินงานด้านศาสนาได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ เทคนิคการสอนใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ สื่อการสอนใช้คู่มือโครงการส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษา กรอบแนวคิดหรือวิธีการดำเนินการจัดการเรียนการสอน วิธีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในหน่วยเรื่องศาสนพิธีนั้น นักเรียนจะต้องเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง โดยการนำพานักเรียนไปเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา เช่น การทำบุญทุกวันพระ ให้เห็นว่ามีลำดับขั้นตอนในการประกอบศาสนพิธีอย่างไรบ้าง หลังจากนั้น เมื่อนักเรียนได้เห็นและสัมผัสแล้วก็นำมาวางแผนจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามจุดมุ่งหมายสำคัญของการพัฒนาการศึกษา คือต้องการให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ซึ่งเป็นลักษณะของเด็กไทยที่ชาติมีความต้องการครับ ในเรื่องของความคาดหวังในการจัดการเรียนการสอนนั้น การประสบความสำเร็จ ผู้เรียนสามารถเป็นมัคคนายกและพิธีกรดำเนินงานด้านศาสนาได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ และเห็นความสำคัญของการสวดมนต์ไหว้พระอย่างถูกต้อง เป็นไปในแนวทางเดียวกัน อันจะเป็นการเสริมสร้างให้เกิดสมาธิมีปัญญาส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ครับ ตัวชี้วัดความสำเร็จผู้เรียนทุกคนเป็นคนดีเก่งและมีความสุขด้วยการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมผ่านกระบวนการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนเก่งในการเป็นผู้นำทางศาสนา จนทำให้ผู้เรียนนั้นมีความสุขในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ครับ หลักฐานร่องรอย คือการปฏิบัติตามขั้นตอนการประกอบพิธีทำบุญในวันพระ และก็แผนผังความคิด ขั้นตอนการประกอบพิธีทำบุญในวันพระครับ สำหรับปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอนนั้น อาจจะเป็นการทำงานกลุ่ม ซึ่งทุกคนนั้นจะต้องมีการช่วยเหลือกัน มีการวางแผนการทำงานแบ่งหน้าที่ในกลุ่ม ซึ่งบางกลุ่มอาจทำเพียงคนเดียวก็อาจเกิดปัญหาก็คืองานไม่เสร็จตามเวลาที่กำหนด ไม่สามารถที่จะออกมานำเสนอข้อมูลได้ ตรงนี้ผมมองว่าคนเรานั้นมีความสามารถความถนัดที่แตกต่างกัน เช่นบางคนเก่งในด้านการออกแบบความคิดสร้างสรรค์ บางคนมีความสามารถในด้านการระบายสี บางคนมีความสามารถทางด้านการเขียนหนังสืออย่างสวยงามถูกต้อง การทำงานกลุ่มนั้นจะต้องมีการช่วยเหลือให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำงานนะครับ งานถึงจะออกมาดีและทุกคนก็มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานตรงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ที่ได้เข้ามาร่วมรับฟังการแนะนำตนเอง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน สภาพปัญหาที่พบในรายวิชาที่นำเสนอ แนวทางการแก้ปัญหา และความคาดหวังในการจัดการเรียนการสอนของกระผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ